มากเลยขอบคุณค่ะ
ค่ะ จากตัวแทนกลุ่มสี่ค่ะ ครูจูจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์หกค่ะ ก็จากกิจกรรม เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะนะคะ ก็ เอ่อเล่าก่อนว่าตั้งแต่มาตอนแรกที่ทราบข่าวว่าจะต้องมาอบ พ่อกับแม่หวังดีกับเรานะคะ ก็ได้หันกลับมาในส่วนของพ่อแม่ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ คนรอบข้าง กิจกรรมที่ได้พูดคุย ได้ให้กำลังใจทั้งในส่วนของเพื่อนครูในโรงเรียนเดียวกัน อยู่ด้วยกันทุกวันอาจจะมีส่วนที่เรายังขัดใจกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ เราก็ได้ปรับความเข้าใจได้ถ่ายทอดความรู้สึก ได้แลกเปลี่ยนความรู้สึก นี่คือคนใกล้ชิด ต่อไปก็เป็นคนที่อยู่ในสังคมเดียวกัน อย่างคุณครูราชประชานุเคราะห์สิบเก้า เราได้ให้กำลังใจเพราะเราถือว่าเราเป็น ครูของพระราชาเหมือนกัน เด็กของเราเป็นเด็กด้อยโอกาสเหมือนกัน นะคะ ทีนี้ในส่วนของเด็กนักเรียน อย่างที่ผ่านมาเราอาจ จะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราคิดว่าเล็กที่สุดในความรู้สึกของเราอ่ะ อาจจะเป็นโลกทั้งใบของเขาเลยก็ได้ ค่ะ อันนี้ทำให้เราปรับตัวนะคะ อาจจะต้องปรับวิธีการคิด ปรับวิธีการฟังใช้หัวใจตัวเองให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณสำหรับกิจกรรมนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ